สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมารีวิวนะคะ Naked Palette นะคะ ตัวล่าสุดนะคะ Smoky ของ Urban Decay นะคะ อย่างแรกแอนไปรอนะคะ Naked ตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ กรกฎาคม แอนมาเพิ่งเนี่ย pick up ได้วันที่ 16 นะคะ กรกฎาคม ทีนี้เนี่ย แอนไม่แน่ใจของที่ไทยน่าจะเข้าช่วง ปลายสิงหาต้นกันยานะคะ ติดตามกันที่ Sephora ไทยกันอีกทีหนึ่ง แอนต้องบอกก่อนว่าแอนเป็นแฟน Urban Decay ตั้งแต่ Naked 1 นะคะ ตั้งแต่สมัย แพ็กเกจเป็นกระดาษแล้วก็ของดูสิ หมดไปเป็นหลุมๆ แล้วบางหลุมก็ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็แปรงก็หาย ต่อมาแอนก็ยังซื้ออยู่ค่ะ Naked 2 ก็ยังชอบอยู่จนสีเนี่ยสับสน ก็ยังไม่หมด ยังใช้ไม่หมดอยู่ ก็ชอบแต่ว่าก็ยังแบบไม่ที่สุด แล้วแอนก็ยังตามมานะคะกับ Urban Decay Electronics นะคะ ที่เป็นสีอีจาร์ดนะคะแบบนี้ ก็ยังเป็นแฟนอยู่ ก็สียังไม่หมด จนนอกค่ายนะคะ เป็น Too Faced นะคะ The Return of Sexy นะคะ ก็ใช้ไป ได้ สักพักเหมือนกัน แต่ว่า วันที่แอนไปลองนะคะ ที่ก่อนที่จะจองเนี่ย ก็ไปเห็นแพ็กเกจเห็นหลาย ๆ อย่างเช็ครีวิวอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เออ เอานะ ครั้งนี้ลองให้โอกาสเขาอีกทีหนึ่งดู เผื่อเขาจะทำอะไรได้เปรี้ยวกว่า แอนเชื่อว่าเปรี้ยวจริงค่ะ ดู smoky eye ที่แอนแต่งมาวันนี้นะคะ แล้วก็ดู สี คือเกินความคาดหมายจริงๆ มีทั้งสีที่เป็นสี matte ฝั่งนี้นะคะสีสี แล้วก็เป็นสีที่มี glitter และสีที่มี glitter ที่สุดก็คือแค่สีนี้ที่แอนลงเป็นไฮไลท์ตรงที่ตาของแอนนะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าที่สำคัญที่สุดที่แอนกรี๊ดมากในเซตนี้คือแปรงนะคะ แปรงเนี่ยใช้ได้จริงแล้วก็ดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาของ Urban Decay Naked นะคะ ดูตรงนี้นะคะ เป็นอะคริลิก ตรงนี้เป็นโลหะ หัวแปรงเล็กเข้าซอกตาได้ อันนี้คือ สามารถ blend ตา แล้วก็สร้างโครงตาได้ แล้วก็สามารถ blend ที่จมูกได้เช่นกันนะคะ เปิดแพ็กเกจมาเขาจะแถมมากับพร้อมกับวิธีการแต่ง Naked Smoky แบบต่างๆนะคะ 4 แบบ แต่วันนี้ที่แอนมาสอนเนี่ยไม่ตรงกับที่เขาสอนสักแบบ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน ส่วนสีที่แอนกรี๊ดที่สุด ในของสี matte ก็คือสีนี่ค่ะ สีชื่อว่า Whiskey นะคะ แล้วก็สีที่สีม่วงนะคะ Smolder นะคะ แล้วก็สี Amor นะคะ ที่เป็น glitter เยอะๆ อันนี้นะคะ ลองติดตามชมดู สำหรับการให้คะแนนของแอนเนี่ย แอนคิดว่าแพ็กเกจเนี่ยดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ถ้าสังเกตได้เห็นไหมคะตั้งแต่กระดาษยันโลหะ ยันอะคริลิก แล้วที่เปรี้ยวมากคือเนี่ย มันใส เห็นหมดเลย คือมันเปรี้ยวสวยมากจริงๆแล้วแปรงทำออกมาได้จริงๆ ถามว่าดีกว่ารุ่นก่อนๆไหม มีการพัฒนากว่ารุ่นก่อนๆไหม แอนให้ประมาณ 80-90% เลยที่ทำได้ดีขึ้น แล้วก็สีเนี่ยไม่ซ้ำแบบเดิม ซึ่งสีเนี่ยออกแบบมาให้ใช้ได้หลายหลายอารมณ์มาก ใช้ทั้งแบบว่า smoky กลางวัน smoky กลางคืน แต่งวิงวิงกลางวันหวานหวานกลางวันเงี้ย ก็ออกมาได้เหมือนกัน แอนว่า สาวไทยควรจะลองไปซื้อเก็บมาไว้อีกสัก palette หนึ่ง เพราะยังไงแอนก็เก็บ แอนซื้อเก็บอยู่แล้ว แอนชอบอยู่แล้ว แอนไม่เปลี่ยนใจด้วย คิดว่ามันน่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะคะ โอเค ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนตาม How to ของแอนด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เริ่มจากการบำรุงผิวนะคะ ใช้ L'Oreal Revitalift นะคะ Laser นะคะ ลงบำรุงผิวก่อน เพราะในหน้าร้อนเนี่ย เราอาจจะใช้พวก moisturizer มากเกินไป มันจะทำให้หน้ามันนะคะ ด้วยความที่แอนมีรอยแดงเยอะนะคะ แอนก็จะใช้ Lunasol Control Base นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ที่มีสีออกเป็นสีลาเวนเดอร์นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมี SPF 24 PA บวกบวกนะคะ ลงนิดเดียวค่ะ ลงเพื่อปรับสภาพสีผิวนะคะ ให้สม่ำเสมอกันแล้วก็กระจ่างใส แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ หลังจากที่แอนลง base แล้วนะคะ แอนลงด้วย Lunasol นะคะ YO03 นะคะ เป็นรองพื้นที่แอนชอบมาก จะออกเหลืองนิดนึงเพราะว่าหน้าแอนเนี่ยมีรอยแดงเยอะนะคะ แอนใช้แปรงของ Bobbi Brown นะคะ แล้วนะคะ ใช้แปรงของ Artist Brush นะคะ เกลี่ยทับนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีสโตรกที่ยังมีรอยอยู่ เพราะว่าหน้าแอนบวม แอนต้องค่อยๆลงเพราะหน้ามันใหญ่ นิดนึง แต่เราก็จะหลบค่ะ ให้หน้าเราสวยนะคะเมื่อลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ แอนจะปล่อยให้รองพื้นเซ็ตตัวแล้วเราจะมาแต่งตากันค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพวกแบบเศษผงลงที่ใต้ตาเดี๋ยวเราค่อยมาคลีนเก็บทีหลังนะคะ ส่วน Eye Base เนี่ยนะคะ แอนใช้ Bobbi Brown นะคะ Long Wear Eye Base นะคะ ทาที่เปลือกตาก่อนเพื่อที่จะให้ Eye Shadow ติดทนนาน ค่อยๆลงนะคะ แล้วก็ใช้ อายไลเนอร์นะคะ ดินสอของ Coslook นะคะ แอนใช้เป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ เพื่อเป็น guideline นะคะ ทาตรงช่วง inner eyeliner นะคะ ตรงช่วง waterline นะคะ ทำไมแอนถึงไม่ลงแป้งก่อน เพราะว่าแอนต้องการให้ ถ้าสมมติเวลาเราทำความสะอาด สมมติเวลาเราแต่งหน้าเสร็จเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องเติม พอถ้าเราส่งลงแป้งไปมันจะเป็นคราบอะค่ะ แล้วก็ เราแต่งให้เราลงเบสให้เรียบร้อย ลงรองพื้นให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่ง ก็จะดูสดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เรามาที่นางเอกของเรานะคะ Naked Urban Decay Naked Smoky นะคะ แอนจะใช้สีชื่อ Combust นะคะ ตัวนี้นะคะ ทำเป็นโครงตาก่อน นี่นะคะ ใช้แปรงของ Naked เนี่ยแหละค่ะ สร้างโครงตา ด้านหัวแปรงที่ด้านใหญ่อย่างนี้นะคะ คือมันจะดีมากถ้าเราสามารถที่จะใช้ตัวไอ้ Combust เนี่ยนะคะ เบลนมาที่จมูกได้ แทนเฉดดิ้ง วิสกี้นะคะ ทาช่วงข้างๆตาอย่างนี้นะคะ ใช้หัวแปรงที่เป็นหัวแปรงด้านเล็กนะคะ สร้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เบลนนะคะ สีวิสกี้เนี่ยเราเอามาเขียนคิ้วได้ด้วย เพราะมันเป็นออกสีโทนเทาน้ำตาล นี่เป็นสีโปรดแอนเลย นี่ค่ะสร้างโครงตา แล้วก็ ขอบตาช่วงนี้นะคะ ทำไมไม่ทาแบบว่าจะพอหางตาอย่างเดียว แอนมองว่าถ้าทาหัวตาด้วยตาจะดูกลมสวยนะคะ ถัดจากวิสกี้นะคะ แอนจะใช้สีที่ชื่อว่า Smolder นะคะ นี่นะคะ ลงที่ตาตรงกลางตานะคะอย่างนี้ อาจจะดูแบบ เอ๊ะ โหดไปหน่อย มันจะเป็นออกสีอมม่วงๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดมิติที่ตานอกจากสีน้ำตาลอย่างเดียว พอหลังจาก Smolder นะคะ เราจะใช้สีชื่อ Black Market เนี่ยนะคะ ลงที่ข้างตานะคะ ลงที่หางตานะคะ อย่างนี้นะคะ กดสีเพิ่มขึ้นให้มีระดับขั้นของความเข้มอีกนิดนึง เพราะว่าตรงกลางตาเรามีสีกลางไปแล้ว คือสีม่วงนะคะ คือคืนนี้นี่แบบว่าสามารถไปเที่ยวกลางคืนได้แบบแซ่บๆเลย ตอนนี้เราก็จะเติมสีชื่ออมอนะคะ สีนี้ ลงตรงกลางตาอีกครั้งหนึ่ง ใช้นิ้ว ตบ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 ตรงนี้นิดนึงทับสีม่วง ให้ดูมีมิติขึ้นมา มันจะนัวขึ้นค่ะ เวลาเราหลับตาปริ้งๆอย่างเงี้ยมันจะนัวขึ้นมา เสร็จแล้วก็ทาที่หัวตานะคะ ใช้สีม่วงเหมือนกันเนี่ย กดที่หัวตาเบาๆ เสร็จแล้วก็เติมเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงขอบตา แต่ว่าเราไม่เน้นให้อายไลเนอร์ดูหนาจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติด ขนตาทับนะคะ ทีหนึ่งนะคะ ข้างใต้ตานะคะ แอนใช้ Cos Look เป็นดินสอนะคะ เป็นสีดำนะคะ แต่มี glittering นะคะ เพื่อให้เกิด เสร็จแล้ว Naked อันเดิมเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้สีชื่อ Whiskey นะคะ อันนี้นะคะ เขียนคิ้ว แอนเริ่มจากข้างล่างก่อนนะคะ blend ขึ้นข้างบน แอนจะไม่เขียนคิ้วให้ดู หนาจนเกินไป แค่เป็นลายเดิมนะคะ เติม พอเราทาอาย Shadow ใต้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปัดออกเนาะ ในตรงที่มันเป็น ช่วงที่เป็นเศษนะคะ แล้วแอนก็จะใช้ ตัวคอนซีลเลอร์ของ MAC อันเดิมเนี่ย เก็บใต้ตาให้เรียบร้อย เก็บตรงที่หลุดไป แอนก็จะมาคอนทัวร์ตัวเองเล็กน้อยนะคะ ก็คือเราดูจาก ช่วงหูถึงปากนะคะแอนจะใช้ Tom Ford นะคะ ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ ค่อยๆเกลี่ยลงไป ก่อนที่แอนจะลงแป้ง เพราะพอเวลาแอนลงแป้งแล้วเนี่ย แอนต้องการให้หน้าแอนเนี่ยดูพุ่ง แต่ยังดู ธรรมชาติอยู่ เพิ่มตรง ช่วงไหล่ผมเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ โดยเฉพาะช่วงตรงนี้นะคะ ช่วงตรง มุม แล้วก็ใต้คางเพราะแอนมีเหนียง เหนียงอย่างแรงเลย ชอบคอนทัวร์ของ Tom Ford ก็เพราะว่า ค่อนข้างที่ทำให้หน้าดูแบบ พอเวลาหลังลงแป้งแล้วหน้ายังดูธรรมชาติอยู่ ดูไม่เยอะเกินไปแล้วไม่แดง แอนใช้ Tom Ford Shade and Illuminate นะคะ เบอร์ 01 ตามด้วยการ fix ด้วยแป้งโกเคนโดนะคะ เป็น โกเคนโดนะคะ My Finish นะคะ Natural Lighting Powder นะคะ fix หน้าแอนนะคะ จะมีเป็นประกายมุกนิดหน่อยนะคะ ทับ Makeup ทั้งหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอนจะใช้ NYX นะคะ Wonder Pencil นะคะ ไฮไลท์อีกครั้งหนึ่งที่ปากนะคะ ช่วงจมูกนะคะ สันจมูกตรงนี้นิดนึงนะคะ คาง น้องแมวนิดนึงนะคะ ตรงรอยร่องแก้ม ใต้ ตาช่วงนี้เพื่อตัดเส้นนะคะ ขอบปาก นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนี่แหละค่ะเกลี่ยเบาๆ สร้างไฮไลท์โดยที่ไม่ให้มันดูหลอกเกินไป ที่แอนใช้เป็นขนตาปลอมของ Coslook นะคะ 404 นะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วย Dolly Wing นะคะ เป็น Magic Eyeliner เก็บตรงที่เป็นรอยพวกรอยกาว ที่ยังไม่แห้งดี เก็บ Mascara อีกรอบหนึ่งนะคะ โดยที่แอนจะใช้แปรงนี้นะคะ เป็นแปรง 285 นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ซอกซอนมากขึ้น หาซื้อได้ที่ไหนน่าจะเป็น Mac Pro นะคะ ที่สยามเซ็นเตอร์น่าจะมีขายอยู่ แล้วก็ทาลิปนะคะด้วย MAC Palette นะคะ Pro Lip Modern Browns นะคะ แอนเลือกเป็นสีนี้นะคะ ชื่อสี Fancy นะคะ